สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเล่ามาแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการที่ส่งพัสดุกับไปรษณีย์ไทยจากเมืองไทยมาที่ฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่ามีคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณสุภาพสตรีสาวสวยท่านหนึ่งก็พำนักพักอาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเหมือนกัน ก็อยากจะให้ปูทำคลิปเล่าเกี่ยวกับการส่งพัสดุกับไปรษณีย์ไทยนะคะ จากเมืองไทยมาที่ฝรั่งเศสว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณไหน มีข้อมูลอะไรประมาณไหนนะคะ ปูก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ ว่ามีการที่จะต้องส่งพัสดุเนี่ยส่งมายังไงนะคะ แล้วก็ของปูเนี่ยปูจะได้รับพัสดุไม่เกิน 5 วันนะคะ เพราะว่าปูให้ที่บ้านเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยเขาจะจัดส่งมาในรูปแบบของ EMS หรือว่าเป็นไปรษณีย์แบบเร่งด่วนนั่นเองค่ะ ปูก็จะได้รับพัสดุไม่เกิน 5 วัน แล้วก็พอมีการตรวจสอบเรื่องการแพ็คของอะไรเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไม่มีสิ่งของต้องห้ามเนี่ยของก็จะถูกลำเลียงส่งมาที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะมีบริษัทที่เป็นเอกชนในฝรั่งเศสเนี่ยรับช่วงต่อมาเพื่อที่จะนำพัสดุมานะคะมาส่งให้ถึงมือลูกค้านั่นเองค่ะเดี๋ยวปูก็จะค่อยๆเล่าไปทีละขั้นตอนนั่นเองค่ะ ในการจัดส่งนะคะจะต้องไม่มีสิ่งของต้องห้ามนะคะ เพราะว่ามีกรณีอยู่หนนึงนะคะ ในหลายๆปีแล้วเนี่ยค่ะ พัสดุที่แม่จะส่งมาให้ปูเนี่ยมันโดนตีกลับนะคะ ก็คือไปยังไม่ถึงสุวรรณภูมิเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดหรืออะไรประมาณไหนเนี่ยค่ะ พัสดุโดนตีกลับไปนะคะ แล้วก็ทางไปรษณีย์ในเขตที่บ้านเนี่ยก็โทรมาแจ้งบอกว่าให้ไปรับพัสดุคืน เพราะว่าไม่สามารถจัดส่งพัสดุได้นะคะ ในนั้นเนี่ยจะมีเป็นถ่านนะคะ เป็นถ่านแบบใส่นาฬิกาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเป็นปูจะเอาตัวอย่างมาให้ดูก็คือเป็นถ่านแบบนี้ค่ะ ใส่มานั่นเองค่ะในแพ็คนั้นนะคะ ก็คือจัดส่งไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งของต้องห้ามพวกที่เป็นถ่านแบบนี้นะคะถ่านไฟฉายอะไรพวกนี้ถ่านนาฬิกา แล้วก็พวกวัตถุที่เป็นโลหะเป็นสิ่งของต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราไม่สามารถ นำขึ้นมาในเครื่องได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือพัสดุไม่สามารถส่งมาได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นประสบการณ์ในครั้งแรกที่ว่าครั้งต่อไปเราจะได้ระมัดระวังมากขึ้น จะไม่เอาพวกถ่านพวกนี้ค่ะใส่มาในแพ็คที่เราจะส่งมายังต่างประเทศนะคะ เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เลยเป็นประสบการณ์ เพราะว่าเราจะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือส่งถูกต้องมาตลอดก็คือไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ได้รับพัสดุทุกครั้งที่ส่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ พอไปที่ไปรษณีย์ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการจัดเตรียมพัสดุกล่องนะคะ ทางไปรษณีย์ที่เราจะต้องซื้อมาใส่ของของเราที่จะส่งมาประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็คือ เวลาเราเขียนชื่อนามสกุลที่เราจะต้องเป็นผู้รับแล้วเนี่ยที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ ให้ใส่เป็นเบอร์โทรมือถือของเราในฝรั่งเศสด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่บริษัทเอกชนเขารับช่วงต่อมาเนี่ยที่จะนำพัสดุมาให้เราเนี่ยนะคะ เขาจะแจ้งมาเข้ามาในมือถือนะคะ เป็น SMS ว่าพัสดุของเราเนี่ยจะมาส่งภายในวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะแจ้งเข้ามาในมือถือ แล้วก็วันที่เขาจะมาส่งจริงเนี่ยเขาจะโทรเข้ามาในมือถือของเรานะคะ ว่าเขาจะเอาพัสดุของเรามาส่ง เพราะฉะนั้นต้องมีให้เบอร์โทรศัพท์ไปในที่หน้ากล่องด้วยนะคะ นอกจากชื่อที่อยู่แล้วก็นามสกุลแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาต่อกันที่ขั้นตอนที่2ค่ะ พอเราได้เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรไปแล้วนะคะ แพ็คของเรียบร้อยนะคะ ก็ไปรษณีย์เขาก็จะชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เราจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ ในการจัดส่งแบบเร่งด่วนหรือว่า EMS เนี่ยค่ะ ก็ของปูเนี่ยนะคะส่งมา2รอบน้ำหนัก ของเนี่ยนะคะของพัสดุเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5กิโลกว่าๆนะคะ5กิโล200กรัมอะไรประมาณนี้ค่ะ จะไม่ถึง5กิโลครึ่งนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ cover อยู่ที่ประมาณ 3,700 บาทค่ะ ก็ให้คิดเป็นเลขกลมๆว่าไม่เกิน พัสดุไม่เกิน5กิโลครึ่งเนี่ยก็จะอยู่ไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 3,700 3,800 อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ตีเป็นเลขกลมๆไว้ก่อนว่าอยู่ที่ 4,000 ถ้า พัสดุของเราไม่เกิน5กิโลครึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของปูที่ปูได้ให้คุณแม่ส่งมา2ครั้ง เพราะว่าครั้งแรกก็จะอยู่ประมาณ5กิโลนะคะ ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทนะคะ ส่วนครั้งที่2ก็จะอยู่ที่ประมาณ5กิโล200กรัม ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,700 บาทนั่นเองค่ะ ก็จะอยู่ราวๆนี้ปูก็จะ cover ให้อยู่ประมาณไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ ถ้าของพัสดุน้ำหนักอยู่ที่5กิโลกว่าๆแล้วก็จะได้รับพัสดุไม่เกิน5วันนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลย เพราะว่าคือแม่เขาก็จะใส่ของกินมาให้นะคะ เราก็ไม่สามารถให้เวลายืดเยื้อไปได้ แล้วก็แม่ก็ไม่ชอบให้แบบลูกรออะไรนานๆอะไรเงี้ย ปูก็ไม่ชอบรออะไรนานๆด้วยนั่นเองค่ะ ก็เป็นการจัดส่งแบบเร่งด่วนได้รับพัสดุไม่เกิน5วันนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้มีการเตรียมพัสดุเรียบร้อยนะคะ ทางไปรษณีย์ได้ชั่งน้ำหนักอะไรบลาบลาบลาอะไรใดๆแล้วนะคะ แล้วก็จ่ายสตางค์ไปแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดส่งลำเลียงพัสดุของเราไปที่สุวรรณภูมินะคะ เพื่อจะทำการขึ้นเครื่องลำเลียงส่งมาที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีการตรวจอะไรหลาย ๆ ขั้นตอนด้วยนะคะ ทั้งเรื่องว่าพัสดุทุกอย่างโอเค ไม่มีการที่จะเป็นมีสิ่งของต้องห้ามหรือห้ามส่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพอ ถ้าเกิดว่าเราได้มีเลขที่รหัสพัสดุแล้วนะคะ ปูก็จะให้พี่ชายเนี่ยส่งเลขที่รหัสพัสดุมาด้วยนะคะ ก็คือเราจะได้ติดตามสถานะพัสดุของเราได้ทางอินเทอร์เน็ต ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ และเราก็พิมพ์รหัส 13 ตัวนะคะ ก็จะสามารถเช็ครหัสพัสดุสถานะว่าตอนนี้อยู่ถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ตามของเราได้นะคะ แล้วเราก็สามารถได้รู้ว่ามาถึงฝรั่งเศสแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พอของตรวจสอบอะไรเรียบร้อยนะคะ พัสดุกำลังเดินทางลอยอยู่บนอากาศนะคะ พอมาถึงฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีการตรวจอีกทีหนึ่งที่ว่า สิ่งของของเราจะไม่มีการเสียภาษีหรือนำเข้าหรืออะไรใดๆนะคะ แล้วก็เป็นของที่โอเคทุกอย่าง 100%ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมีบริษัทเอกชนที่มีชื่อว่า Chronopost นะคะ หรือว่า Chronopost pour FR นะคะ รับพัสดุต่อมาจากที่ ปารีสนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะนำมาจัดส่งให้ถึงมือที่ผู้รับที่ตามที่อยู่ที่เราได้ให้ไว้นั่นเองค่ะ เมื่อของนะคะพัสดุมาถึงปารีสนะคะ ก็จะมีบริษัทเอกชนนะคะ ที่เป็นมีชื่อว่า Chronopost Chronopost เนี่ยนะคะก็เป็นบริษัทที่บริการรับส่งพัสดุได้ดีมากๆ ประทับใจมากๆ เพราะว่าปู่ก็ใช้บริการของเขามาตลอดเลยระยะเวลา 6 ปีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาที่แม่ส่งที่เป็นพัสดุแบบเร่งด่วนมาเนี่ยทุกครั้งแม่จะส่งเป็นพัสดุเร่งด่วนมาตลอด ก็จะเป็น Chronopost เนี่ยค่ะเป็นคนรับช่วงต่อที่รับจากปารีสมานะคะ ที่จะมาส่งให้ตามที่อยู่ของเรานั่นเองค่ะ แล้วพอเขามีการได้รับพัสดุเรียบร้อยนะคะ และที่เราให้เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราไปในฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะแจ้งเป็น SMS เข้ามาในมือถือว่า เราจะจัดส่งพัสดุของคุณภายในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้รับ SMS จาก Chronopost แล้วนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Chronopost นะคะ แล้วเราก็ไปติ๊กติ๊กในข้อมูลว่า ไปพิมพ์ในรหัสของเราพัสดุของเราก่อนนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กว่าเรารับอีเมลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีให้เราเป็นแบบ ส่งข้อมูลรับทางอีเมลอะไรเงี้ยนะคะ เราก็กรอกอีเมลของเราไป แล้วทาง Chronopost เนี่ยเขาก็จะ ระบบเขาก็จะจัดเก็บว่าให้เป็นแบบแจ้งพัสดุเรามาเป็นทางอีเมลด้วยนะอะไรเงี้ย พอ มีการที่จะส่งของ Chronopost ในเรื่องของรับอีเมลอะไรกันเรียบร้อยนะคะ พอวันถัดมาเนี่ยหรือว่าอีก 2 วันเนี่ย ทาง Chronopost นะคะเขาก็จะแจ้งทางอีเมลที่เราส่งไป แล้วเขาก็จะตอบกลับมาเป็นอีเมลว่า จะมีการจัดส่งพัสดุของเรานะคะ ภายในวันสมมติว่าภายในวันศุกร์ที่เท่านี้เท่านี้นะคะ เวลานี้ และทีนี้ เขาบอกว่าถ้าคุณไม่อยู่บ้าน ให้ไปกรอกเป็น modify รับพัสดุนะคะ เป็นวันอื่นแทน เพราะว่าเราจะต้องเซ็นรับพัสดุนะคะ คือถ้าเขามาแล้วเราไม่อยู่เนี่ยเขาก็จะเสียเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ และเราก็ไม่สามารถรับพัสดุได้ เพราะฉะนั้น เขาก็จะให้เราไป modify นะคะ เลือกวันที่ว่าสมมติว่าเขาจะมาส่งวันศุกร์แต่เราไม่อยู่ เพราะว่า เราก็ไป modify ให้เขามาส่งเป็นวันเสาร์ เราก็ไปคลิกเลือกนะคะว่าเป็นวันเสาร์ที่เท่านั้นเท่านี้นะคะ พอคลิกเลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทางระบบของ Chronopost นะคะ ที่เขาจะส่งพัสดุให้เราเนี่ยเขาก็จะเข้าไปอัปเดตข้อมูลให้เราว่าเราได้ทำการอัปเดตแล้วว่าให้มาส่งพัสดุในวันเสาร์ที่เท่านั้นเท่านี้ และเดี๋ยวทาง Chronopost เนี่ยนะคะเขาก็จะ save นะคะ save ข้อมูลว่าเขาจะมาส่งพัสดุให้เราในวันเสาร์ที่เท่านั้นเท่านี้แล้วก็เวลาที่เขากำหนดเขาจะมีกำหนดระยะช่วงเวลาเลยค่ะว่าสมมติว่า เราสะดวกรับวันเสาร์เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เราไม่อยู่เราคลิกเลือกให้เขาไปส่งวันเสาร์ใช่ไหมคะและเราก็รอให้เขาอีเมลกลับมาว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งวันเสาร์เวลาเท่านี้เขาก็จะแจ้งเข้ามาในอีเมลว่าของจะมาส่งภายในวันเสาร์นี้แล้วก็เวลา 9 โมงถึง 10 โมงนะเข้ามาทางอีเมลด้วยแล้วก็เข้ามาทาง SMS ด้วยเพราะว่า เขาจะเป็นการที่เตือนเราแจ้งเราตลอดว่าข้อมูลเราอัปเดตตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็สามารถติดตาม เลขที่พัสดุเราได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยนะคะอยู่ในเขตไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอวันถึงวันเสาร์ที่เราจะต้องรับพัสดุแล้วเนี่ยทาง Chronopost นะคะเขาก็จะ มีการโทรเข้ามาในมือถือของเราด้วยนะคะว่าของคุณเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะก็นั่นแหละเขาก็จะดูตามที่อยู่ที่เราให้ไว้แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็อีเมลนั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่บริการดีมากๆเลยเพราะว่าปูก็ใช้แต่บริการของ Chronopost เนี่ยค่ะมาตลอดระยะเวลา6ปีกว่าแล้วแล้วก็ได้รับพัสดุถึงมือตลอดเลยนั่นเองค่ะก็จะต้องมีให้เบอร์โทรศัพท์ของเขาไว้ด้วยนะคะให้เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยให้กับเขาไว้ด้วยเวลาบนหน้ากล่องที่เราเขียนมาเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะได้มีการติดต่อกันเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะโทรเข้ามาไม่ได้นะคะว่าเราจะไม่รู้ว่าเขาติดต่อเราไหมเราได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะเราก็ คือเราจะได้มีข้อมูลอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็มีต้องให้อีเมลกับทางระบบเขาไปด้วยนั่นเองค่ะก็นั่นแหละปูก็มาเล่านะคะตามประสบการณ์ตรงที่ปูได้รับมาที่เวลาแม่ที่ส่งพัสดุมาจากเมืองไทยนะคะมาที่ฝรั่งเศสแล้วก็คือทั้งของกินนะคะทั้งเสื้อผ้าเนี่ยส่งมาได้แต่ว่าอย่าส่งอะไรที่เป็นพวกถ่านที่เป็นแบบถ่านไฟฉายหรือว่าพวกโลหะสิ่งของต้องห้ามเนี่ยค่ะก็จะโดนตีกลับนะคะก็คือของก็จะมาไม่ถึงเรานั่นเองค่ะก็จะค้างอยู่ที่การตรวจสอบสัมภาระอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงในการส่งพัสดุนะคะก็แต่หลักๆแล้วพอ เกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่มีถ่านก้อนเล็กๆอันนี้ค่ะ ก็คือเป็นประสบการณ์ที่จะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็นั่นแหละอย่างที่ปูได้เล่าไปนะคะว่าน้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลครึ่งนะคะก็จะจ่ายอยู่ที่ cover ไม่เกิน 4,000 บาทนะคะในรูปแบบของการส่งไปรษณีย์แบบเร่งด่วนหรือว่า EMS นั่นเองค่ะแล้วก็ใช้บริการกับทางไปรษณีย์ไทยมาตลอดเลยนะคะเวลาที่บ้านที่เมืองไทยส่งมานั่นเองค่ะแล้วก็ การบริการของ Chronopost ที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยก็จะส่งได้รวดเร็วแล้วก็บริการดีมากๆมีการอัปเดตข้อมูลให้เราตลอดเวลาเลยทางอีเมลนั่นเองค่ะแล้วก็ทาง SMS ด้วยนั่นเองค่ะก็สำหรับใครที่มีคำถามนะคะเกี่ยวกับอาจจะมีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ค่ะแล้วก็ปูก็จะมาตอบให้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมแล้วก็หวังว่าข้อมูลนะคะจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสนั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ